พบกับผมครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีนะครับทิศอึ่งทำดีเศรษฐีนาคราชวันนี้พาไปดูเน่ดูแหล่งน้ำโอ้โห ผมอยู่ที่ สุพรรณบุรี อ่า อยู่โพพยา เนี่ยตลาดโพพยาอยู่แค่นี้เอง ประมาณกิโลกิโลนึงได้อ่าดูเนี่ยคุณพี่แกปลูกดอกดาวเรืองไว้สวยงามมากเลยแล้วก็ดูแหล่งน้ำโอ้โหคลองคลองเส้นเนี้ย มันจะไหลจากแม่น้ำท่าจีนอ่าแยกแม่น้ำท่าจีนไปลงทางอ่าวัดป่าเลไลสวยงามมาก วันนี้จะพามาดูที่อีกหนึ่งแปลงพร้อมบ้าน อ่า คุณพี่แกมีปัญหาแก แล้วแกบอกว่า ลดราคาลงมาให้เลยดีกว่าเออไม่ต้องมาต่อรองกันแล้ว คืออยากจะขายว่ากันเถอะเนาะ ก็เดี๋ยวพี่ดึงจะพาไปชมพาไปคุยกับคุณพี่ด้วย ว่าทำไมถึงต้องขาย แล้วก็ อ่ามีเหตุผลอะไร อ่าเดี๋ยวดูแกปลูกดอกดาวเรืองไว้สวยงามมากข้อเสียเลยคือถนนเส้นนี้มันเป็นถนนหินคลุกเข้ามาในประมาณสักสี่ร้อยเมตรอ่าจากลาดยางนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังขยาย เป็นลาดยางอีกด้านหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามลาดยางเพิ่งทำใหม่ๆเลยอ่า อ่าไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปคุยกับคุณพี่กันเลยสัก อ่า ประมาณสักห้านาทีสิบนาทีแค่นั้นพอ อาจจะไม่เดินรอบบ้านนะเพราะว่าแกเลี้ยงหมาไว้บางแก้วไว้ประมาณสิบสิบกว่าตัวตอนเนี้ยเอ่อเลี้ยงไว้ขาย แต่ก็ได้ส่วนหนึ่งก็ได้จากการขายอ่าหมานี่เนี่ยเออเรียกกันภาษาบ้านๆเลยไม่ต้องสุนัขสุนัขแล้ว <laughs> เอาที่ดื่มแบบง่ายๆอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับคุณพี่กันเลย โอ้นะครับก่อนจะเข้าบ้านแกแกปลูกดาวเรืองเนี่ย มีประตูอ่าอย่างดี ในบ้านแกก็ยังมีต้นไม้อ่า ไม้เขาเรียกว่าไม้เศรษฐกิจ อายุประมาณสิบห้าปีได้ไม้เศรษฐกิจอ่ะนี่ไงคุณพี่แกยืนอยู่นี่มาดูนะอ่าสวัสดีครับ โอ้โหคุณพี่แนะนำตัวหน่อย
ครับผมที่นาฏนะครับเจ้าของที่แปลงนี้
อ๋อพี่นาฏ อ่ากี่ไร่เนี่ยพี่
สองไร่สองงานสามสิบเก้าตารางวา
อ๋อสองไร่สองงานสามสิบเก้าตารางวาอ่า
สองไร่ครึ่ง
อ่ะเอาสองไร่ครึ่งเลยเสร็จไม่ต้องไปคิดเนาะ
ครับ
ขายเท่าไหร่จากราคาที่แรกเท่าไหร่นะสามล้านสี่
สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น
ลดลงมาอีก
ลดลงมาอีก
เหลือเท่าไหร่
สามล้านสองถ้วนถ้วน
ไม่ต้องมาต่อแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องมาต่อแล้ว
เออจะต่อได้ตีจะว่ากันเถอะ
รวมค่าหักโอนรวมค่าภาษีอะไรอยู่ในนี้หมด
อ๋อเรียบร้อยเลยอ่าไปเดี๋ยวพาไปดูสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่า ข้างในก็มีบ้าน
มีบ้าน
บ้านหลังแบบกระทัดรัดเนาะ
อ่า
ก็อยู่กันสองสามีภรรยา แต่ตอนเนี้ยเออได้ข่าวว่าภรรยาป่วย
ครับ ครับ
แล้วก็ภรรยาไปอยู่กับลูก
ครับ
แล้วก็พี่
ตัวผมก็ป่วยตัวผมก็รอทำบายพาสบอลลูนหัวใจ
อ้าวเป็นอีกโอ้โห
เป็นอีก ก็ตอนนี้ก็เลื่อนนัดไปก่อนเพราะมันต้องใช้เงิน
อ๋อ ก็รอท่านผู้ที่ใจใจบุญนะเนาะ
ครับ
ก็มาช่วยพี่กันหน่อยก็ เออ สามล้านสองเนี่ยผมว่าก็สมเหตุสมผลเพราะว่าหนึ่งเลยอ่าในเนี้ยมันมีอะไรนะต้นไม้อะไรนะ
ไม้พยุงไม้ประดู่ไม้ชิงชันไม้มะค่าโมง
ไม้เศรษฐกิจว่างั้นเถอะ
ครับ
อันนี้ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
อันเนี้ยสิบสิบเอ็ดสิบสองปีแต่ข้างในนั่นสิบหกปี
โอ้โหดูเนี่ยแกเออคุณพี่แกพี่นาฏแกก็ดูแลของแกเนาะ
อันนี้พยุง
อ่าพยุง
มะค่าโมง
มะค่าโมง
พยุง
อ่า โอ้โห
นี่พยุงต้นสวย
อ่า ใกล้ตัดได้แล้วเนี่ยแต่อย่าไปตัดมันเลยเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าใครชอบต้นไม้อย่าไปตัดดีกว่า
เขามีคนมาแค่นขอซื้อเรื่อยแต่เขาคัดเอาผมก็อยากจะเก็บไว้เป็นเป็นมูลค่าในที่ดิน
อ๋อ อ่า แล้วในนี้ยังมีอะไรนะผักสวนครัว
ผักสวนครัวพร้อมทุกอย่าง
อ่า ทำเองคนเดียว
ครับ
โอ้โหสุดยอด
ไม่ได้จ้างเลย
อ่า
และใช้ชีวภาพและเป็นส่วนใหญ่
อ่า
มะนาวนี่ก็ ไม่ได้ไม่ใส่ใช้น้ำหมักอย่างเดียวไม่ต้องใช้ใช้ยาฆ่าแมลง
มะนาวตอนนี้ท้องตลาดลูกละห้าแต่พี่นาขายลูกละบาท
ครับ <laughs>
<laughs> เออ ดู
ดงนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
กล้วยหอม
โอเคแล้วก็ต้นมะม่วงนี่เนาะ
กล้วยไข่ ครับ
อ๋อ โอ้
อันนี้จะเป็นคูณเจ็ดสี
คุณเจ็ดสีอ่า
คูณสายลุ้งกำลังออกดอก
อ่านี่ไงออกดอกมีเหลืองมีชมพูมีแดงมีส้ม
ครับ
สวยงามเลย โอ้ตอนนี้หมามีกี่ตัวเนี่ย
หมามีเจ็ดตัวบางแก้ว
ตอนนี้เหลือเจ็ดตัว
<laughs>
เมื่อก่อนเออที่ผมมาเดือนที่แล้วมันมีอยู่สิบกว่าตัวเนาะ
ขายไปบ้างแล้ว
ขายไปบ้างแล้ว
อันเนี้ยตอนเนี้ยจะเป็นพยุงอายุสิบหกปี
อ๋อ นี่
ก็ เต็มอก
อ่าโอบหนึ่งพอดีเลย ผมดูแล้วมันน่าจะอยู่ประมาณสัก สิบห้านิ้ว
หน้าหน้าครับ
นอนได้เนาะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบห้านิ้วได้ โอ้โหเจียวไปหมดเลยตอนนี้ <laughs> อาจจะเสียงดังหน่อยเนาะอ่าไม่ต้องกลัว
ตอนนี้จะเป็นประดูป่ากับชิงชัน
อ๋อ ประดูป่ากับชิงชันเออ
เอาไว้บังร่มแล้วก็ไว้ไว้เป็นปอด
อ่า ใครที่ชอบบรรยากาศแบบเนาะ อยู่ในเมืองหลวงอาจจะมีแต่เสียงอ่ารถเสียงฝุ่นอ่า มาอยู่อย่างนี้ปลอดโปร่งเนาะ อ๋ออันนี้
อันนี้ต้นลำดวน
ลำดวน
อายุสิบหกปีเหมือนกันได้แค่นี้
เนี่ยนะสิบหกปี
ครับ
ได้แค่เนี้ย โอ้โห นี่บ้านบ้านนี้กี่ห้องนอนนะพี่
บ้านนี้หนึ่งห้องนอนแต่ห้องนอนใหญ่
อ่า
ครึ่งหลังเลยอะห้องนอน
อ๋อ ก็ตามสภาพเนาะ
ครับ
ก็สร้างเองด้วย
ครับ
อ๋อ
สร้างสองคนกับแฟน
อ่าโอ้สุดยอด ในนี้ก็ยังมีอ่าพื้นที่มีบ้านมีสระน้ำ
ครับ
สระน้ำในน้ำไม่ขาดเนาะไม่แห้ง
ไม่แห้ง
เออเพราะว่าคลองมันอยู่ข้างหน้านี่เออเปิดน้ำเข้ามาได้เลย
ครับ
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นคูณเจ็ดสีต้นใหญ่
ผมว่า คูณเจ็ดสีและอะไรเนี่ยต่างๆเนี่ย เขานิยมกันไม่ใช่เหรอต่างๆเนี่ย
<laughs> อันที่ทองหลางทีแรกผมตั้งใจว่าเพื่อ ปรับปรุงดินเอาเอารากมันปรับปรุงดิน
อ๋อ อ๋อ
แต่นี้มันก็เลยยืนพื้นมาเลย
อ่า
อันนี้ก็ว่าเหมาะที่จะทำศาลา
อ่ะ ศาลาริมน้ำเนาะ
ครับ แล้วมีม่านใส่ม่านบาหลี
อืม อ๋อบ้านบาหลีด้วย เออ สวยเลย บางคนบางที่เขาใช้ถักเป็นผมเปียเลยเนาะ
ครับ
<laughs> ประดับประดับสวน
ก็อาหารการกิน
อ่า
ครบ
ครบเนาะ
ที่ครัว
โอ้โห
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโหระพากะเพรา
อ่ะ คือง่ายๆ
ยี่ลา
จะกินแกงก็เนี่ยเข้ามา
ครับ
อ่า ผัดกระพงกะเพราก็เข้ามาในสวน
โซนนี้จะเป็นดงกล้วยเล็บมือนาง
อ๋อฮะ เดี๋ยวขากลับต้องเอาไปสัก
กำลังออกเครือ
ยี่ยี่สิบหน่อ
<laughs> นี่จะเป็น ต้นอะไรนะ
ลำดวนนี่เปล่า
ไม่ใช่ นมแมว
อืมอ๋อกลิ่นหอมนะนมแมวนะ เออ
อันนี้ก็เป็นพยุงแล้วก็มีชมนาทขึ้นหอมดอกไม้หอมก็ส่วนใหญ่ที่เนี้ย
อ่ะฮะ อ่า โอ้โหผมว่าจัดสรรได้ลงตัวนะในข้างๆนี่ก็ยังมีดอกดาวเรืองอีก
ครับ
โอ้โหนี่คือว่า
อย่างน้อยบูชาพระ
อ่า
อ่าเราก็ไม่ใบเตยเราก็มีรอบคันบ่อเลย
เออ
เอาไว้กำดอกไม้บูชาพระไหว้ศาลไม่ต้องไปซื้อ
โอ้โหไม่ต้องไปซื้ออ้าวแจ๋วเลย แล้วตัวอันเนี้ยมันอยู่จากตัวเมืองไกลไหม
ถ้าตัวเมืองถ้าไปเส้นเส้นไหว้พระเก้าวัดนี่ก็เจ็ดกิโล
แปลงเนี้ย เจ็ดกิโล
ถ้าไปเล่นเส้นศูนย์ราชการสามสี่ศูนย์สุพรรณบางบัวทองมันอ้อมหน่อยก็สิบโล
อ่า สิบกิโลอ๋อ วัดป่าเลไลเนี่ยก็ประมาณสิบกิโล
ครับ
เออ
แต่เส้นนี้จะห่างจากศูนย์ราชการหรือศาลากลางจังหวัดหลังใหม่
อ่า
ประมาณสามกิโล
สามกิโล
เต็มที่ไม่เกินสามโลครึ่ง
คือง่ายๆท่านมาจากกรุงเทพวิ่งสามสี่ศูนย์มาได้เลย
ครับ
อ่ามา
มาถึงโพพยาก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา
อ่า
ประมาณกิโล
อ่า
กิโลครึ่ง
หรือท่านใดชอบอ่าแปลงเนี้ยจะช่วยคุณพี่สานะคะราคาสามล้านสองเนี่ยติดต่อทิศอื่นได้อย่าทิศอื่นจะพามาดูอ่าหรือ
ครับ ครับ
เอ่อท่านกลัวจะไม่ถูกมาไม่ถูกก็นะนัดหมายกันที่เออนัดหมายกันที่
มาถามทิศอื่น
ตลาดโพพยาวัดป่าก็ได้
วัดป่า ครับ
วัดป่ามันจะไกลหน่อย
หรือศาลากลางจังหวัดก็ได้
อ่า แหมมีเสียงลูกค้าโทรมาตามแล้ว
อันเนี้ยชมนาทตอนเย็นจะดอกหอมหอมเย็นๆเหมือนใบเตย
อ่า อ่า โอ้โหผมว่า
หรือเขาเรียกเหมือนข้าวใหม่
อ่า
ดอกข้าวใหม่
ในนี้ก็ยังมี
ดอกกล้วย
กล้วยอีกแล้ว คือกล้วยเนี่ย เราสามารถตัดขายได้เนาะ
ครับ
หวีหนึ่งก็ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ส่งผมส่งอยู่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทโอ้โหผมไม่เจอตลาดหวีละสี่สิบกว่าบาทนั่น
อันนี้ก็อ่ามันจะบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของดินเป็นหญ้าหญ้าขึ้นธรรมชาติหญ้าปากควาย
ทำไม อ๋อ
เราไม่ได้ใช้ยายาฆ่าหญ้าเราก็หมั่นตัดเอาหน่อย
อืม อ่ะ
แล้วก็เอาใบเป็นปุ๋ย
โอ้โหแจ๋วเลยดูดูกล้วยสมบูรณ์มาก
นี่ ลูกอวบอัน
เออ เอาง่ายๆกล้วยเครือหนึ่งเนี่ยสามล้านสอง <laughs> แถมบ้านแถมที่เลย
ครับ
ในเนื้อที่สองไร่ครึ่งเนาะ
ครับ
ปลูกไว้เกือบเต็มพื้นที่
ครับ
อ่า ขอบเขตชัดเจนใช่ไหม
ครับ
หลังวัดเรียบร้อยแล้ว
หลังวัดเมื่อสองปีที่แล้ว
อ๋อ คือมันมีปัญหาคืออ่าคุณพี่นาฏเนี่ยเป็นโรคหัวใจ อ่าแฟนก็ป่วยอยู่กับลูก แล้วก็ กู้กู้กู้หนี้ยืมสินเข้ามา
ตรงๆนั้นแหละ
อ่า คือเอาตรงๆเลยละ
ครับ มีชมพู่มะเมี่ยว
โอ้โหนี่ผมผมว่าตั้งแต่เด็กๆอะผมเคยกินนะชมพู่เมียแต่ตอนนี้ยังไม่ออกลูกเนาะ
ครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแทงใบอ่อนแล้วเดี๋ยวก็น่าจะออกกันแล้วเนี่ย
ครับ
ดูใบมันนะใบสวยนะ กล้วยเล็บมือนางมะเขือก็มี
มะเขือ
โอ้โห มะม่วงนี่วันนั้นมาลูกเต็มเลยนะ
ครับ
โอ้โหกินไม่ทันว่างั้นเถอะ
ได้ทาน
มีไม่กี่ต้นแล้วกินไม่ทัน
กล้วย กล้วยเล็บมือนางกำลังออกเครือ
โอ้โหนู่นนะ เออลูกไม่ค่อยโตนะ
กล้วยเล็บมือเนี่ยถึงได้เราถึงได้เรียกเล็บมือนางอ่ะ
อ่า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 เฮ้ ใครที่ชอบอ่าทานเล็บมือนางเนาะ นี่ลูกไม่ค่อยโตแต่อ่า หอมอร่อยเนาะหวานหวานนี่ นี่ด้านหลังโอ้โหด้านหลังมีอะไรนะพยุงสิบหกปี
พยุง ครับ
โอ้โห
อันนี้คุณนายตึง สายหยุด
สายหยุด
ครับ
คือง่ายๆ
ไม้ดอกหอมจะรอบบ้าน
เออแล้วคือที่พูดมาเนี่ยที่อื่นไม่ค่อยได้รู้จักรู้จักแต่พยุงกับประดู <laughs> นี่
อันนี้ปลูกฟักไว้
อ๋อ นี่คือ
ด้านหลัง ด้านหลังนี่เป็นมะพร้าวน้ำหอมอัมพวา
อ๋อแต่มาอยู่ที่สุพรรณ
ครับ
<laughs> อ่ะก็ขอฝากก็เลยเนาะแปลงนี้สองไร่สองงานสามสิบกว่าตารางวาอ่าเดี๋ยวพี่นาถฝากไว้หน่อยคือต้องการใช้เงิน
ครับ
อ่าสามล้านสองนี่ยังไม่ต้องต่อรองพี่นาจะออกค่าภาษีหักโอนให้ด้วย
ครับ ครับ
เออพร้อมโอนเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
อ่าก็ช่วยพี่นาแกก็จะได้เอาเงินไปรักษา อ่าบายพาสหัวใจอีก
ครับ
อ่าแล้วก็รู้สึกจะเป็นความดันอีกไหมเหรอ
ครับ
เป็นไหมอันนั้นไงเห็นไหม
มันมาคู่กัน
เออคือ เหนื่อยหอบง่ายๆ
ครับ
อ่ะก็ขอฝากไว้ด้วยตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ